องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกห่วงใยผู้พิการในอำเภอพรหมพิรามนำรถสามล้อโยกรถเข็นมอบให้ตามโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกปันน้ำใจไม่ทิ้งกัน ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและรถสามล้อโยกรถเข็นนั่งให้กับผู้พิการตามโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกปันน้ำใจไม่ทิ้งกันในเขตพื้นที่อำเภอพรหมพิรามจำนวน2รายได้แก่นายฉลายอายุ59ปีอยู่บ้านเลขที่ 7/1 อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ท่อนล่างไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และรายที่2คือนางร้อยอายุ86ปีอยู่บ้านเลขที่ 153/3 หมู่ 3 อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคกระดูกเสื่อมทำให้ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงไม่สามารถเดินได้ ทั้งนี้เพื่อให้การช่วยเหลือผู้พิการทั้งสองรายจะสามารถ ดำเนินชีวิตได้ตลอดจนเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ดูแลผู้พิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น